โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sausage Man กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสร้างความสัมพันธ์กันในเกมนะครับ อ่าสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้นะว่าทำยังไงเนี่ย อ่า ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ย ถ้าใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกัน โอเค ความสัมพันธ์ที่ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเนี่ย ก็จะมีแบบมีทั้งการสร้างความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อน หรือจะเป็นคู่หู หรือจะเป็นเพื่อนสนิท หรือแม้กระทั่งรวมถึงแฟนด้วยนะ อ่า ก็วิธีสร้างความสัมพันธ์เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ นี่ ด้านขวาสังคมออนไลน์ตรงนี้เลยนี่ นะ ด้านล่างของคลังแต่งตัว นี่ ตรงนี้ นี่ พอกดเข้ามามันจะมีคำว่าความสนิทอยู่ตรงนี้นะ ให้เรากดเข้าไปตรงที่ความสนิท นี่ อ่า อันนี้ก็คือหน้าของ เอ่อ การแสดงตารางความสัมพันธ์นะ อ่า ผมก็จะมีคนที่ตั้งไว้แล้วนะ ก็มีทั้งคู่หูแล้วก็มีแฟนนะที่ตั้งไว้อยู่ ซึ่งวิธีการตั้งเนี่ย เราต้องเล่นกับคนนั้นน่ะ ต้องเล่นกับคนนั้นน่ะ ให้แบบแต้มหัวใจเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ ถ้าเราเข้ามาที่คำว่าเพื่อน อ่ะ เพื่อน นี่นะ มันก็จะบอกว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยเราเล่นด้วยกันเนี่ย เราต้องเล่นกับเพื่อนคนนั้นน่ะ ให้ใจมันขึ้นหนึ่งร้อยนะ คนที่เป็นศูนย์เป็นอะไรเนี่ย ก็คือแบบเป็นสิบสี่เป็นอะไรแค่เนี้ย คือเรายังไม่สามารถตั้งได้นะ ต้องขึ้นหนึ่งร้อยเท่านั้นนะ คือถ้าขึ้นหนึ่งร้อยใจเราสามารถมาตั้งกับเพื่อนตรงนี้ได้แล้วนะ อ่า เราจะตั้งให้เขาเป็นตรงไหนก็ได้ อ่า วิธีการตั้งก็ไม่ยาก ให้เรากดไปที่บวก สมมติ อ่ะ ผมจะเอาตรงคำว่าเพื่อน ก็กดคำว่าบวก แล้วมันจะเด้งมาหน้าอย่างนี้ อ่า หน้าอย่างนี้ก็คือ อันนี้กดบวกไม่ได้นะเนี่ย เห็นปะ มันบอกว่าต้องมีความใกล้ชิดถึงระดับร้อยคะแนน อ่า ก็คือเราต้องเล่นกับคนนั้นอะ ให้ใจมันขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงร้อยแต้มนะ ถึงจะเอามาตั้งในนี้ได้ อ่า ก็สมมุติถ้าเราเล่นจนถึงร้อยใจแล้วเนี่ย ให้เรากดบวกแล้วเราก็กดแอดตรงนี้ไป แล้วเรากดตกลงนะ อ่า ทีเนี้ยข้อความอ่ะมันก็จะส่งไปหาเขาตรงนี้ นี่ ข้อความแจ้งเตือนมันจะเด้งอยู่ตรงนี้นะ กรอบขาวๆอ่ะ นี่ พอกดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเด้ง แล้วก็ให้คนนั้นอ่ะ เขากดยืนยัน นะ พอเขากดยืนยันแล้วเนี่ย มันก็จะมาขึ้นที่หน้านี้เลย อ่า ก็จะขึ้นที่หน้าอย่างนี้เลย อ่า แล้วมันมีวิธียกเลิกความสัมพันธ์ไหม มันมีนะ ก็คือง่ายๆ เรากดไปที่คนนั้นอ่ะ นี่นะ เห็นปะ คำว่ายุติความสัมพันธ์เนี่ย นะ เราสามารถยุติความสัมพันธ์เขาได้ สมมติถ้าเราแบบไม่อยากเป็น อยากจะลดจากคู่หูมาเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย ก็สามารถตัดความสัมพันธ์ได้ แต่ว่าเมื่อเราตัดขาดความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเอาเขามาตั้งได้ในระยะเวลาเจ็ดวันนะ ก็คือต้องรอหนึ่งอาทิตย์อะ พอครบหนึ่งอาทิตย์เราสามารถเอาเขามาตั้งใหม่ได้แล้ว อ่า อันนี้ก็คือวิธีการตั้งความสัมพันธ์กับคน กับคนที่เราอยากตั้งง่ายๆนะ อ่ะ เราสามารถซ่อนรายชื่อตรงนี้ได้เห็นไหม มุมบนขวาตรงเนี้ย อ่ะ ถ้าเรากดซ่อนเนี่ยปุ๊บ คนที่เข้ามาส่องเนี่ยก็จะไม่เห็น ปิดความสัมพันธ์นะ ก็คือไม่ให้คนอื่นเห็นนะ เราจะเห็นแค่ตัวเราเองนะ ก็อันนี้ก็คือวิธีการตั้งความสัมพันธ์ อ่ะ แล้วก็วิธีตั้งเนี่ยมัน มันมีดียังไง ก็เราสามารถเอามาตั้งโชว์หน้าปกโปรไฟล์ได้นะ อ่ะ เนี่ย สมมุติถ้าเรา นี่ โปรไฟล์นี่เด้งอย่างนี้เลย เนี่ยให้เรากดตรงนี้เนี่ยมันจะมีอันตรงกลางขึ้นข้างๆ ไอ ดี เราอะพอเรากดเข้าไป เราก็เลือกว่าเราจะเอาใครขึ้นมา เป็นคู่หูก็ได้เป็นแฟนก็ได้หรือเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะ เราก็แค่กดเลือกคำว่าเลือก อ่ะ แล้วก็นี่ อันนี้ อันเนี้ย ผมบอกเลยอันเนี้ยคือท่าเบสิกนะ ก็คือแบบถ้าเราเล่นขึ้นร้อยเนี่ย เราจะได้ท่านี้มาเลยเนี่ย มันก็จะยืนคู่กันอย่างนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเล่น มันก็จะมีบอกนะเนี่ย สามพันใจ เจ็ดพันใจ หนึ่งหมื่นใจ คือเป็นอย่างนี้ทุกอันนะ จะเรียง สามพัน เจ็ดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น อย่างนี้ แต่ทุกท่าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน สมมุติอันเนี้ยมันเป็นคู่หูใช่ไหมอ่ะสมมติอ่ะสองคนนี้เขาเป็นคู่หูผมใช่ไหม สมมติผมกดไปปุ๊บ คู่หูเนี่ยมันก็จะมีท่าที่ต่างกันไป เช่นอ่ะสามพันใจจะเป็นท่านี้ นี่ อันนี้คือท่าของคู่หูนะ ถ้าเป็นของเพื่อนหรือเพื่อนสนิทเนี่ยมันก็จะต่างกันอีกนะ ต่างกันไป มันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าท่าแรกอันเนี้ยมันจะเหมือนกันทุกท่าเลยนะ อันนี้ก็คือ เจ็ดพันใจ นี่ โอ้โห คือแบบต้องเล่นด้วยกันเยอะมากอะถึงจะแบบได้ท่าพวกนี้มานะ อ่ะ อันสุดท้ายก็คือ อันนี้คือของ หนึ่งหมื่นใจ นี่ โคตรเท่ อ่ะ อ่ะพาไปดูของ ของแฟนมั่ง นี่ถ้าของแฟนเนี่ยก็จะมีแบบ สามพันใจจะเป็นแบบนี้ นี่ ยืนคู่กันแล้วมีหัวใจ เจ็ดพันใจก็จะเป็นให้ดอกกุหลาบนะ นี่ ส่วน หนึ่งหมื่นเนี่ย หนึ่งหมื่นจะเป็นการ นี่พาวิ่งเล่นกัน นะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะ ส่วนในของเพื่อนและก็เพื่อนสนิทอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามีท่าอะไรมั่งนะ ผมยังไม่ได้ตั้งเลย แต่ แต่เราสามารถเข้าไปดูได้ อ่า สมมติให้เรากดมาที่อันดับแรงตรงนี้นะ นี่ แล้วเรากดมาที่คำว่าแรงกับคู่หูตรงนี้ นี่มันจะบอกว่าเราอยากดูของแฟน หรือจะเป็นกับคู่หูนะ ส่วนเพื่อนชายเพื่อนหญิงเนี่ย มันก็คือตรงเพื่อนสนิทอ่ะ เพื่อนสนิทกับเพื่อน แต่อยู่ที่ว่ามันจะขึ้นของอันไหนมากกว่านะ อ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นท่าของเพื่อน เพื่อนสนิทนะนี่ มันก็บอกอยู่ว่าสีนี้ เราสามารถเข้าไปส่องเขาได้นะนี่ มันก็จะบอกว่าเราอยากส่องใครตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือคนที่เล่นแล้วมีใจมากที่สุดนะ ในสัปดาห์นี้ประจำสัปดาห์หรือซีซั่นก็ได้ หรือจะเอาของสถิติอันดับแรงก็ได้นี่เลือกได้ อ่ะ โอเค ก็วิธีการตั้งค่าความสัมพันธ์ตรงนี้ก็มันมีแค่นี้นะฮะ ก็มาบอกสำหรับคนที่แบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันตั้งยังไง หรือว่าต้องทำไงถึงจะตั้งกันได้นะ อ่ะ ก็โอเค ก็ถ้าสำหรับผมตกหล่นตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย